รถถังหลัก VT สี่ ของกองทัพบกไทยถือเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ด้านกำลังรบทางบกที่เน้นทั้งความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความแม่นยำระดับสูงและวันนี้ RevLab Thailand จะพาทุกคนไปชมรายละเอียดล่าสุดของ VT สี่ แบบเจาะลึกตั้งแต่มุมมองด้านหน้า ภายในและด้านหลังอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มจากด้านหน้าซึ่งเป็นมุมที่ทำให้รู้ทันทีว่าเรากำลังมองรถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อศึกหนักจริงๆ เมื่อมองเข้าไปจะเห็นแผ่นเกราะคอมโพสิตทรงลาดมุมที่ช่วยเบี่ยงการเจาะทะลุ เพิ่มโอกาสรอดในการรับแรงปะทะโดยตรง ปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบปลอกลำกล้องเรียบเป็นหัวใจของพลังการยิง มาพร้อมระบบหมุนป้อมปืนที่นิ่งและเสถียรแม้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง กล้องอินฟราเรดและระบบตรวจจับเป้าหมายแบบหลายสเปกตรัมด้านหน้า ให้พลยิงสามารถเห็นได้ในทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นฝุ่น ควันหรือการรบกลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรับที่ติดตั้งไว้รอบด้าน เพื่อให้ตัวรถตรวจจับภัยคุกคามอย่าง อาร์ พี จี หรือ เอ ที จี เอ็ม ได้ทันทีในระดับเสี้ยววินาทีแผงเกราะเสริมด้านหน้าและแผ่นป้องกันแรงระเบิดได้รับการติดตั้งตามจุดวิกฤตเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ VT สี่ สามารถอยู่ในแนวหน้าได้นานกว่ารถถังรุ่นเก่าอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะเข้าสู่ภายในห้องควบคุมซึ่งเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยียุคใหม่อย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้าไปจะพบสภาพแวดล้อมที่ต่างจากภาพรถถังแบบเก่าอย่างสิ้นเชิง เพราะ VT สี่ ใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแผงควบคุมของคนขับเป็นจอภาพละเอียดสูง สามารถแสดงภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาผ่านกล้องหลายตัวที่ติดตั้งทั่วตัวรถ ทำให้มั่นใจได้ว่าการเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่แคบ พื้นที่ลาดชันหรือพื้นที่เสี่ยงจะทำอย่างปลอดภัย คนขับยังมีระบบช่วยควบคุมแรงสั่นสะเทือนในเบาะรองนั่ง ซึ่งช่วยลดความล้าในการปฏิบัติภารกิจยาวนานหลายชั่วโมง ขณะที่ด้านหน้าของพลยิงและผู้บังคับการรถจะเห็นระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติ ตรวจจับวิเคราะห์และประมวลผลเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ความสามารถนี้ถือเป็นจุดเด่นของ VT สี่ เพราะทำให้การเล็งและยิงขณะเคลื่อนที่เป็นไปอย่างแม่นยำราวกับหยุดนิ่ง นอกจากนี้ระบบออปติกยังสามารถซูมภาพในระยะไกลโดยไม่สูญเสียความคมชัด ทำให้การระบุเป้าหมายในระยะหลายกิโลเมตรเป็นไปได้อย่างง่ายดาย เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกว่า หนึ่งพันสองร้อย แรงม้ามอบแรงขับที่หนักแน่นแต่ตอบสนองไวและส่งกำลังสม่ำเสมอ ทำให้ผู้บังคับการสามารถสั่งเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วทันสถานการณ์ การประสานงานภายในรถก็ลื่นไหลด้วยระบบสื่อสารภายในและวิทยุภายนอกแบบเข้ารหัสซึ่งช่วยให้สามารถประสานการรบร่วมกับหน่วยรอบข้างได้ทันทีโดยไม่มีสัญญาณรบกวน ภายในยังถูกออกแบบให้ระบายความร้อนดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆเพื่อให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำงานได้เสถียรในอุณหภูมิสูงของภาคสนามในไทย เมื่อหันไปดูด้านหลังของตัวรถจะพบว่ามีรายละเอียดมากกว่าที่คิด เพราะด้านหลังเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับระบบเครื่องยนต์ ระบบระบายความร้อนและการซ่อมบำรุงทั้งหมดฝาหลังถูกออกแบบให้แข็งแรงและเปลี่ยนเปิดได้ง่ายในภาคสนาม ระบบไอเสียได้รับการออกแบบใหม่ให้ลดความร้อนออกด้านหลังแบบกระจายเพื่อลดลายเส้นอินฟราเรดทำให้ยากต่อการตรวจจับจากอาวุธนำวิถีของศัตรู ช่องลมด้านบนและช่องกรองฝุ่นด้านหลังถูกติดตั้งอย่างเป็นสัดส่วนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการระบายอากาศเมื่อใช้งานต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง ร่องรอยเชื่อมเกราะต่างๆ รอบด้านหลังได้รับการออกแบบให้ทนแรงสั่นสะเทือนได้ดีเมื่อลุยพื้นที่ขรุขระ ด้านล่างยังมีแผงเกราะป้องกันแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและระเบิดแสวงเครื่องซึ่งมักซ่อนอยู่ตามเส้นทางรบ ด้านหลังยังมีจุดติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นถังน้ำมันสำรองอุปกรณ์ลากจูง และเครื่องมือซ่อมภาคสนามทำให้ วี ที สี่ สามารถแก้สถานการณ์ฉุกเฉินในแนวหน้าได้ทันทีโดยไม่ต้องรอชุดซ่อมบำรุงมาถึง นอกจากนี้ระบบป้องกันเชิงรุกในส่วนท้ายยังช่วยเตือนภัยและตอบโต้ลูกยิงจากมุมอับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่รถถังส่วนใหญ่มีจุดอ่อน ทำให้ วี ที สี่ มีความปลอดภัยรอบทิศทางมากขึ้นในภารกิจยุคใหม่ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว วี ที สี่ ไม่ได้เป็นเพียงรถถังที่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่รวมระบบอัจฉริยะ การป้องกันหลายชั้นความเร็วการควบคุมที่ทันสมัยและการประสานงานแบบดิจิทัลถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพบกไทยในการยกระดับกำลังรบให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล ทั้งในการฝึกการลาดตระเวนและการปฏิบัติภารกิจพร้อมรบในพื้นที่ต่างๆ ทีม RevLab Thailand ขอฝากภาพรวมล่าสุดของ วี ที สี่ ไว้เพียงเท่านี้ และยังคงติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่ออัปเดตให้ทุกคนได้รู้ก่อนใครในอนาคต